รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับนี่คือรายการ
สวัสดีครับ
DigiLife ให้ชีวิตดิจิทัลเป็นเรื่องง่ายครับ เรามาพบกันทุกคืนวันเสาร์แบบนี้นะครับ เวลาเที่ยงคืนตรงทางช่อง Nation TV วันนี้คุณผู้ชมอยู่กับผมอู @spin9 ครับ
ผมแก่แอดณัฐพัฒน์ครับ
ตลอดรายการ DigiLife ของเรานะครับ คุณผู้ชมนะครับสามารถส่งมาพูดคุยกับพวกเราได้ผ่านทาง Twitter @digilifetv ครับ
กดไลค์ด้วยนะครับที่ facebook.com/digilifetv ครับ
ช่วงแรกนะครับเราไปดูความเคลื่อนไหวในโลกเทคโนโลยีครับว่าในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมามีอะไรเกิดขึ้นบ้างในช่วง DigiLife Update
เรื่องแรกที่คงต้องอัปเดตกันนะครับก็คงเป็นเรื่องกระแสที่เกิดขึ้นในโลกออนไลน์ในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมานี่เองนะฮะเรื่องนี้ไปเกิดขึ้นทั้งในต่างประเทศด้วยและในประเทศไทยด้วยนะครับต้องบอกว่าเกิดขึ้นในต่างประเทศก่อนและไหลๆมานะฮะ
ครับ อ่า
เรื่องนี้จะคล้ายๆกับแคมเปญหนึ่งที่ดังมากเมื่อปีที่แล้วคือ Ice Bucket Challenge
อ๋อ
นะฮะที่เอาน้ำแข็งมาสาดกันนี่แหละซุ่มๆนี่ไหมฮะล่าสุดเนี่ยมันมีกระแสหนึ่งครับก็คือ
ครับ
DontJudgeChallenge นะฮะ DontJudgeChallenge เนี่ยก็คือแบบว่าเป็นแคมเปญที่เราก็เลยเห็นแบบว่าอุ๊ยดาราคนดังมากมายมาทำแต่งหน้าแล้วก็ลบหน้าออกไปอะไรอย่างนี้ไป
คือจะเป็นเราจะเห็นเป็นภาพคู่กันซ้ายขวาเหมือนกับเป็นภาพ before after อะไรประมาณนั้น
ใช่นะครับแต่ทีนี้เดี๋ยวก่อนจะพูดว่าเราทำอะไรกันเนี่ยนะฮะอธิบายจุดเริ่มต้นนิดนึงครับจุดเริ่มต้นของแคมเปญเนี่ยนะฮะมันเกิดขึ้นจากมีการทดลองโดยที่เป็นเรียกว่าบล็อกเกอร์เรื่องแบบว่าเรื่องสวยสวยงามเนี่ยนะฮะเขาทำการทดลองนะครับว่าถ้าเกิดเขาไม่แต่งหน้าเลยอย่างเงี้ยนะฮะแล้วเขาให้คนเนี่ยเข้ามาวิจารณ์เนี่ยนะครับจะเกิดอะไรขึ้นนะฮะซึ่งพอหน้าสดเนี่ยนะครับก็จะมีริ้วรอยบ้างนี่บ้างแล้วเนี่ยคนก็จะบอกว่าอุ้ยไม่น่าไม่เห็นสวยเลยทำไมถึงโชว์หน้าอย่างนี้ออกมาอะไรอย่างนี้มาคือคำพูดเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักนะฮะเธอก็ทดลองไปเรื่อยๆนะครับแล้วเธอก็แต่งหน้า
อืม ครับ อ่า ครับ อ่า
ใหม่สวยเลยฮะคราวนี้สวยเลยแล้วก็ให้คนดูครับคนก็ชมอุ้ยสวยมากเลยเป็นคนดีมากดีงามอะไรอย่างนี้มากไปแล้วพอเธอลบหน้าอีกครั้งหนึ่งคนก็กลับมาว่าเธอใหม่
ฮะ ก็กลับมาว่าอีก
เป็นต้นนะฮะ เธอก็รวบรวมประสบการณ์นี้นะครับทำเป็นคลิปวิดีโอขึ้นมาฮือฮามากมีคนดูหลัก10 ล้านวิว
ครับ
เธอก็ตั้งคำถามบอกว่า ทำไมคนเราต้องตัดสินกันว่าดีไม่ดีจากแค่เห็นว่าหน้าแต่งหน้ากับไม่แต่งหน้าเนี่ย
อ่า เลยเป็นที่มาของว่า don't judge ก็คือเหมือนกับว่าอย่าตัดสินคนจากเรื่องง่ายๆแบบนี้
ใช่ครับแล้วก็ทำให้เกิดการเรียกว่ามี
ครับ
challenge จากในต่างฝั่งต่างประเทศเนี่ยนะฮะเริ่มมีคนแบบว่าเฮ้ยลองแบบเรา คนเดียวกันเนี่ยเราแต่งหน้ากับไม่แต่งหน้าเนี่ย
ฮะ
มันก็เป็นคนเดียวกัน
อืม
ทำไมเราต้องแบบตัดสินคนว่าคนนี้ดีไม่ดีจากแค่ว่าเพราะคนนี้หน้าตาดีเพราะเครื่องสำอางแล้วก็วันพอเขามีเครื่องสำอางปุ๊บเราบอกว่าเขาหน้าตาแย่อะไรเงี้ย
เห็นบอกว่ามีผลอย่างมากเลยตอนที่ยังไม่ได้เอามาเทียบกันคือหมายความว่าตอนที่ไม่แต่งหน้าเนี่ยก็มีผลกระทบต่อยอดไลค์อย่างเช่นรูปใน
ฮะ อืม
Instagram เนี่ยรูปที่ไม่แต่งหน้าเนี่ยยอดไลค์ก็จะน้อยกว่ารูปที่แต่งหน้าสวยอย่างชัดเจนอย่างเห็นได้ชัดเลยแบบสุดๆนะครับ
ใช่ ใช่ ก็เรียกว่าเป็นการกระตุ้นให้คนหลายคนคิดนะฮะ
อ่า
แต่ทีนี้ผมต้องพูดนิดนึงก่อนเพราะเดี๋ยวตอนนี้หลายๆคนยังเล่นอยู่ด้วยหลายๆคนยังเล่นอยู่เห็นแบบโอ๊ยดาราเล่นกันอยากเล่นมากแล้วคือต้องบอกนิดนึงฮะเจตนาของเขาเนี่ยผมย้ำนะฮะเจตนาของเขาคือต้องการให้คนตระหนักเรื่องของว่าอย่าตัดสินคนที่ภาพภายนอก
ครับ อ่า อ่า
นะฮะแต่ทีนี้เนี่ยตอนหลังๆเนี่ยผมเห็นมันเริ่มเล่นเตลิดแล้ว
เริ่มเข้าใจผิด
เริ่มแบบว่าเราไปแต่งหน้าให้ดูอัปลักษณ์กันเถิด
คือกลายเป็นคือไม่ใช่แค่ลบหน้าเอาหน้าสดแล้วแต่ว่าลบหน้าไม่พอไปแต่งให้แบบหน้าเนี่ยดูน่าเกลียด
เออ
ซึ่งไม่ใช่อย่างนั้น
ซึ่งอย่างนั้นเนี่ยนะครับในประเทศต่างประเทศเริ่มวิจารณ์นะครับว่าไอ้อย่างเงี้ยมันเป็นการไปย้ำนะฮะคือคุณกำลังไปย้ำว่า
ครับ
คนเนี่ยหน้าตาอัปลักษณ์
อ่า
มันเปลี่ยนประเด็นนะฮะเพราะฉะนั้นคือถ้าเกิดว่าใครจะเล่นเข้าใจจุดประสงค์คนนิดนึง
ครับ
เพราะไม่งั้นเนี่ยคอนเทนต์พวกนี้นะฮะมันคือคุณติดแท็กเนี่ยนะครับมันก็จะขึ้นไปอยู่ในแท็กที่เขาใช้ทั้งโลกเนี่ยนะฮะ
อืม
แล้วมันก็จะเริ่มเห็นว่า มีคนเล่นแบบไม่เข้าใจ
อ่าครับ
กลายเป็นว่าเหมือนว่ามาล้อเล่นสนุก
อืม
เหมือนมาล้อสนุกว่าเอ้ยเนี่ยวันนี้ฉันหน้าตาอัปลักษณ์มากเลยแต่งให้ดูแบบว่าเกินจริงใส่ปากแต่งใส่อะไรอย่างนี้มาแล้วก็เดี๋ยวลบหน้าให้ดูแบบว่าฉันสวยและหล่อ
ฮะ อืม
คือพอเป็นอย่างนี้ปุ๊บมันบิดประเด็นนะครับเพราะฉะนั้นคือแบบว่าถ้าเกิดใครจะเล่นเข้าใจนิดนึงนะครับว่า
ครับ
challenge เนี้ยจริงๆแล้วเนี่ยคือต้องการให้คุณนะฮะได้ตระหนักรู้และคนที่มาดูคุณได้ตระหนักรู้ว่าไม่ว่าคุณจะแต่งหน้าหรือคุณไม่แต่งหน้าคุณจะสวยหรือวันนี้คุณแบบว่าหน้าโทรมหรืออะไรก็ตามเนี่ยคุณก็ยังเป็นคนคนเดิมอยู่
อืม ก็ยังเป็นตัวตนของคุณอยู่นั่นแหละ
ใช่ครับผม
ครับผมก็เป็น challenge ที่น่าสนใจแล้วก็โด่งดังขึ้นมาในระยะเวลาสั้นๆเลย
ใช่ฮะ
นะครับอัปเดตต่อมานะครับเป็นเรื่องของสมาร์ทโฟนรุ่นที่ยอดนิยมมากๆแล้วก็ออกมาหลากหลายรุ่นแล้วแล้วก็เชื่อว่าหลายๆคนที่เป็นแฟน
อืม
Samsung นะครับก็น่าจะรอคอยอยู่ว่าในปีนี้เนี่ยเขาจะต้องออก Samsung Galaxy Note รุ่นใหม่อย่างแน่นอน
อืม
นะครับนั่นก็คือ Samsung Galaxy Note 5 นั่นเองแต่ว่าจะออกมาเมื่อไหร่ล่ะเพราะว่าหลายคนเนี่ยก็คาดว่ามันควรจะออกมาในช่วงปลายปีช่วงประมาณกันยายนเพราะว่าส่วนมากเนี่ยเขาจะเอาไปอิงกับกันยายนเนี่ยมันจะมีงาน
อืม เวลาเดิมมาแหละ อืม
IFA เบอร์ลิน
อ่ะฮะ
นะครับส่วนมากก็จะไปเปิดงานใกล้ๆกันตรงนั้นนะครับไปเปิดตัวที่เบอร์ลินอะไรอย่างเงี้ยช่วงนั้นเนี่ยก็จะเป็นช่วงที่
อืม
Product เนี่ยจะออกมาแต่ว่า เขามีประสบการณ์แล้วนะครับว่าในเดือนกันยายนของทุกปีเนี่ยก็จะมีการเปิดตัวโทรศัพท์ flagship อีกรุ่นหนึ่งจากทาง Apple นั่นก็คือ iPhone ทุกรุ่น ในเนี่ย 3-4 รุ่นที่ผ่านมาเนี่ยเปิดตัวกันยาทั้งนั้นเลยนะครับ
คือจนแบบบางคนบอกว่ามาเปิดชนกันทำไม
มาเปิดชนกัน
อืม
นะครับทั้งที่ต้องเรียกว่าเทียบกันเป็นคู่แข่งกันเลยล่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็มีข่าวลือครับว่า Samsung กำลังเตรียมที่จะเปิดตัว Samsung Galaxy Note 5 เร็วขึ้นกว่ากำหนดเดิม
ครับ
นะครับแล้วก็คาดกันว่าจะเปิดตัวในวันที่ 12 สิงหานี้นะครับก็คืออีกแค่เดือนเดียวเนี่ยแหละ
เลื่อนขึ้นมาปึ๊บ
เลื่อนขึ้นมานะครับมีข่าวลือครับว่าจะใช้ชื่อรุ่น
อ่าฮะ
Samsung Galaxy Note 5 แล้วก็จะเปิดตัวพร้อมกับ Samsung Galaxy S6 Edge Plus
คือ S6 Edge ที่เมืองไทยยังวางขายอยู่เนี่ยนะฮะจะมีรุ่นใหม่อีกแล้วอีกตัวหนึ่ง
ครับ จะมีรุ่นใหม่นะครับโดยที่อ้างอิงสเปคนะครับตาม Galaxy Note 5 นี่แหละ
อืม
แต่ว่าไม่มีปากกา S Pen ส่วนสเปคของ Samsung Galaxy Note 5 ที่หลุดออกมาคร่าวๆนะครับคาดว่าจะใช้หน้าจอขนาด
อืม
5.7 นิ้วนะครับส่วน RAM เนี่ยอัดมาเต็มแม็กเลย4 GB เพราะว่าสมกับเป็นมือถือ
ก็
flagship ของ Samsung นั่นแหละ
ตัวท็อปนี่แหละนะฮะ
ตัวท็อปนะครับโดยที่จะออกมา 2 รุ่นนะครับก็คือ Samsung Galaxy Note 5 ที่มีปากกา
อืม
S Pen
ฮะ
กับ Samsung Galaxy S6 Edge Plus
อืม
โดยที่จะอ้างอิงสเปคของ Note 5 เป็นหลักแต่เป็นรุ่นที่ไม่มีปากกา S Pen
เพราะฉะนั้นน่าจะคาดเดาได้ว่า Note 5 เนี่ยสเปคจะสูงกว่า S6 ปัจจุบัน
น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับรวมถึงจะมีฟีเจอร์ใหม่นะครับที่จะใช้งานร่วมกับปากกา
อืม
S Pen ได้อย่างสะดวกสบายมากขึ้นแต่ว่าจะมีฟีเจอร์อะไรเติมขึ้นมาเนี่ยต้องรอติดตามอีกทีนึง
อืม ฮะ
ซึ่งคาดว่าการที่ขยับขึ้นมาเปิดตัวในช่วงเดือนสิงหาคมเนี่ย
ครับ
ก็เพื่อจะหลบ iPhone นั่นแหละ
อืม
ไม่รู้ว่าคุณแก่คิดเห็นยังไง
นะฮะ ผมก็เอาจริงๆผมก็ว่ามันมาเป็นแท็กติกที่ดีนะเป็นแท็กติกที่ดีคือแบบตอนนั้นผมว่า
ฮะ
คือทุกคนรู้แหละว่า Apple เนี่ย iPhone ปุ๊บเนี่ยคนสนใจ คือสื่อทุกสื่อแห่ลงข่าวจะดีไม่ดีไม่รู้แหละแต่ลงข่าวให้ก่อนอะ
กระแสแรงก่อน นะครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าในแง่ของการช่วงชิงหน้าหนังสือพิมพ์ช่วงชิงหน้ามีเดียต่างๆเนี่ย ยังไงซัมซุงก็บอกว่าเฮ้ยขอก่อนแล้วกัน
ครับโดยที่ตัว Samsung Galaxy S6 Edge Plus รวมถึง Note 5 เนี่ยนะครับบอกว่าจะเปิดตัวนะครับที่จะมีงานเปิดตัวที่นิวยอร์ก
นะฮะ
12 สิงหาคม แล้วก็น่าจะวางขายในช่วงวันที่ 21 สิงหาคม
อืม
คือจะเป็นยังไงก็ตามเนี่ยเรียกว่าผู้บริโภคเนี่ยได้ผลดีอยู่แล้วล่ะ
ใช
ได้ใช้มือ่ถือรุ่นใหม่ๆนะครับปลายปีนี้ก็เก็บเงินกันไว้นิดนึงนะครับน่าจะมีมือถืออีกหลายรุ่นออกมาไม่ว่าจะเป็นเนี่ยครับ
อืม
Samsung อย่างน้อยๆ2รุ่น
ใช่
นะครับมี Apple แน่ๆนะครับเดือนกันยายนรวมถึงยี่ห้ออื่นๆอีกมากมาย
แล้วจะมีอะไรอีกก็ไม่รู้เยอะแยะมากมายว่ากันไปนะครับ
ครับผม
ข่าวฝากอีกอันนึงแล้วกันนะครับอันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับเทคโนโลยีนิดนึงนะฮะก็คือ Google เนี่ยเป็นการเปิดตัวนะครับแพลตฟอร์มเขาเรียกว่าแพลตฟอร์ม Beacon ถ้าใครงงว่า Beacon คืออะไรเบคอนหรือเปล่าที่เรากินไม่ใช่
ฮะ ไม่ใช่นะฮะ
Beacon เนี่ยจริงๆต้องบอกว่ามันเป็นเหมือนอุปกรณ์ที่รองรับการเชื่อมต่อแบบบลูทูธนะฮะซึ่งเรามักจะเห็นในต่างประเทศเรื่องของการติดกับพวกร้านค้าต่างๆแล้วถ้าเกิดว่าคุณเปิดบลูทูธในแบบในสมาร์ทโฟนของคุณเนี่ยเดินเข้าร้านปุ๊บเนี่ยนะฮะ
อืม ฮะ
มันก็ส่งข้อมูลเด้งมาหาคุณได้เลย
อ่า
ว่าเช่นรู้ป่ะวันนี้มีโปรโมชั่นลดราคาพิเศษอะไรอย่างนี้เป็นต้น
ครับ
นะฮะคือมันเรียกว่าทำงานง่ายมากแล้วก็ทำงานแบบ location base นะฮะ Google เองตอนนี้ล่าสุดเปิดตัวครับเขามีแพลตฟอร์มของเขาเองเขาเรียกว่า BLE Beacon นะฮะผมรู้อ่านถูกหรือเปล่านะ BLE เนี่ยนะฮะ
ครับ
นะครับมันเป็นระบบเรียกว่าเป็นแพลตฟอร์มเปิดด้วยแล้วก็เรียกว่า Google เนี่ยน่าจะทำการ เรียกว่าจริงจังกับเรื่องนี้มาก เพราะว่าให้นักพัฒนาแอปทุกคนที่พัฒนาแอปบน
ฮะ
Android นะครับเปิด API เลย ใครอยากพัฒนากับ Beacon เอาไปเลยครับ เต็มที่
อ่า
ก็น่าจะเห็นว่าไอ้คำว่า Internet of Things เนี่ยที่เราเคยคุยกันเนี่ยหรือการที่แบบว่าคนเราเนี่ยเดินไปจุดไหนเนี่ยก็สามารถเชื่อมต่อได้หมดเนี่ย
ฮะ ครับ
มันจะเริ่มเห็นผลมากขึ้น และทำงานได้แบบว่าหลากหลายมากขึ้นด้วย
นะครับแปลว่าจริงๆ Google เนี่ยก็มองเห็นเทรนด์แล้วว่าต่อไปตัว Beacon นั่นก็น่าจะไปติดอยู่ตามสถานที่สำคัญหรือว่าสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆให้คนได้ใช้งาน
ป้ายรถเมล์ร้านค้าที่บ้านตู้โทรศัพท์ไปทุกที่แหละอ่ะ
เพื่อให้สถานที่ที่นั้นน่ะคนรับรู้ได้ว่าตัวโทรศัพท์มือถือเนี่ยก็จะรับรู้ได้ว่าตรงนั้นเนี่ยเป็นสถานที่ไหนได้ข้อมูลที่ real time จากสถานที่นั้นจริงๆขึ้นมา
ใช่นะครับ
นะครับเป็นสถานที่ที่ละเอียดมากขึ้นนั่นแหละ
ถูกต้อง
ครับผมนี่คือ DigiLife Update นะครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่เดียวครับช่วงหน้านะครับเรามี gadget เจ๋งๆมาในช่วง DigiLife Gadget ครับ กลับเข้าสู่รายการ DigiLife ครับช่วงนี้เรามี gadget ใหม่ๆนะครับมาแนะนำให้ชมกันในรายการในช่วง DigiLife Gadget ครับ
แล้ววันนี้นะครับ gadget ที่เอามาก็คืออยู่ตรงคอผมเนี่ยนะฮะอันนี้ก็เป็นหูฟังนะครับแต่หลายคนบอกว่าโอ๊ยคุณแก่หูฟังอย่างนี้ใครๆก็มีหาซื้อไม่ยากราคาไม่กี่ร้อย
ครับ ฮะ
ต้องบอกไว้นิดนึงว่าวันนี้เราได้หูฟังแบบระดับที่เป็นพรีเมียม
ระดับโปร
ระดับโปรคือต้องบอกตรงๆว่า หูฟังระดับเนี้ยคนทั่วไปอาจจะแบบไม่ค่อยได้ใช้
ครับ
เพราะว่าปกติเราซื้อหูฟังผมเชื่อว่าใครๆ DigiLife ส่วนมากก็ซื้อหูฟังก็เอาที่ขายอยู่เนี่ย200 กว่าบาทอะไรอย่างเงี้ย
หรือว่าแม็กซ์สุดจริงๆก็น่าจะโอ้โหสัก 3-4 พันอ่ะ
3-4 พันก็กระอักนะเหนื่อยนะอะไรใช่ไหมฮะอันนี้แต่ตัวนี้ต้องบอกว่าราคามันไปไกลกว่านั้นเยอะครับถามว่าเพราะอะไรเพราะว่าอย่างเจ้าตัวนี้คือ
ครับ ครับ
Audio Technica เนี่ยนะครับเป็นหูฟังคือถ้าเกิดว่าคนทำงานที่แบบว่าอัดเสียง
อืม
ทำงานที่แบบว่าทำงานพวกแบบต้องฟังเสียงกันจริงๆเนี่ยนะฮะต้องใช้งานอย่างนี้จริงๆเพราะว่ามันแยกเสียงละเอียดได้
อ่ะ
นะครับแต่ต้องบอกนิดนึงว่าถ้าเกิดเราฟังเพลงแบบคุณภาพแบบโหลด MP3 เถื่อนๆมาเนี่ยก็คงไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดว่าใครแบบพวกฟัง
ก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่ <laughs> ครับ
Hi-Res เนี่ยฮะคือคนต้องบอกว่าเป็นคนที่พวกฟังเพลงแบบว่า Hi-Res จริงๆฟังฟีไฟละเอียดมาก
ครับ
นะครับก็จะโอเคก็น่าจะ work มากถ้าเกิดว่าพวกสตรีมมิ่งพวก Tidal อะไรเงี้ย
อืม
ก็จะโอเคนะครับตัวนี้วัสดุต้องบอกว่าด้วยความที่พรีเมียมของมันราคาแพงอยู่แล้วนั่นคือเพราะฉะนั้นก็วัสดุต้องดีมากนะฮะก็ตัววัสดุต่างๆเนี่ยคือแบบลูกไอตัวผมสัมผัสเนี่ยนะฮะเป็นแบบว่าวัสดุชั้นดี
ครับ ครับ
มากแล้วก็หูฟัง noise cancelling คือใส่ปุ๊บเนี่ยเงียบกริบเลยครับ
คือตัดเสียงข้างนอกออกหมด
เงียบกริบนะฮะเพราะฉะนั้นคือถ้าเกิดว่าใครใส่ทำงานปุ๊บเนี่ยข้างบ้านมีอะไรเกิดขึ้นก็ไม่มีใครรู้หรอกครับ
ครับ เจ้านายเดินมาว่ายังไม่รู้เลย
เจ้านายไม่ว่าจะไม่รู้เรื่องเลยคือต้องบอกว่าระหว่างนอกก่อนที่อ่าน
ครับ
DigiLife เนี่ยผมก็ลองใส่นะครับแล้วฟังเพลงไปคุณอูก็พูดเลย
ผมก็เรียกอยู่นะครับว่าตรงนี้จะเอายังไงนะครับก็ไม่สนใจผมเลย
ผม ไม่ได้รู้เรื่องอะไรนี้เพราะว่ามันเงียบจริงๆนะครับแต่ว่ามันฟังเพลงเพลินมากนะฮะตัวนี้ต้องอธิบายนิดนึงว่าตัวรายละเอียดนะครับก็คือมี
ครับ
driver ทั้งหมด45มิลลิเมตรนะครับแล้วก็ น้ำหนักนะครับประมาณ 290 กรัมนะฮะปลั๊กเนี่ยนะครับรองรับการใช้งานกับทั้ง iPhone iPad นะฮะมีสายเนี่ยมีหลายแบบมากคือสายแบบฟังเพลงล้วนๆ
อืม ครับ
หรือแบบอันนี้คือแบบว่าที่แบบมีสามารถ
มีรีโมท
พูดคุยได้อย่างเงี้ยเป็นต้น หรือจะแบบไม่ต้องมีอ่ะฟังเพลงล้วนๆดีก็มี
ครับ
ตัวกล่องพรีเมียมมากโทษทีครับกล่องใหญ่มากเอามาโชว์ตรงนี้ไม่ได้
ฮะ
แต่ถ้าบอกว่าถ้าเกิดว่ามีปุ๊บเนี่ยโอ้โหรู้สึกว่าคุ้มค่าเงิน
ครับ
เพราะว่าตัวนี้ต้องบอกว่าราคาอย่างที่บอกครับเป็นหูฟังระดับ professional ราคาไม่ย่อมเยานะฮะ
ฮะ
ราคาเริ่มต้นตัวที่อยู่ที่ 7,000 กว่าบาท
ฮะ
นะครับขึ้นไปจนถึงประมาณ 8,000 กว่าบาท
อ่า
ขึ้นอยู่กับว่าคุณชอบแบบไหน
ครับ
อันนี้ถ้าเกิดว่าใครที่เกิดว่า ทำงานแบบเป็นแบบว่าเป็นพวก sound designer เป็นคนตัดต่อหนัง เป็นคนแบบว่าทำงานแบบว่า ต้องฟังของดีๆอ่ะ
อยากได้รายละเอียดเสียง
ใช่นะครับรายละเอียดเสียงแบบนิ่งๆนะฮะ
นะครับ
Audio Technica อันนี้คือทาง RTB เทคโนโลยี
ครับ
นะครับเอามาให้preview รายการ สนใจไปลองดูได้เพราะตอนนี้วางขายแล้ว
นะ
อ่ะอันนี้มาเอามาให้ดูก่อนแล้วกันนะครับ
ครับผม แต่เรายังมีอีกวันนี้นะครับ gadget นะครับต้อนรับเมื่อวันศุกร์เมื่อวานนี้เอง
ใช่ อืม
นะครับขายยังเป็นทางการแล้วนะครับ
ใช่
Apple Watch ในประเทศไทยนะครับหลายๆคนเนี่ยก็ผมเชื่อว่าได้เป็นเจ้าของกันแล้วล่ะก็ไปเห็นไปต่อคิวซื้อนะครับรวมถึงคนที่สั่งออนไลน์ไปเนี่ยก็น่าจะได้รับของ
อืม ครับ
เนี่ยครับไม่ได้เมื่อวานก็จะได้วันจันทร์วันอังคารนี้แหละ
ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากที่ได้ Apple Watch ไปคงไม่ต้องมารีวิว Apple Watch กันแล้วนะ
เพราะเราพูดในรายการกันไปเยอะแล้ว
ขายกันไปตั้งแต่เมษาแล้วนะครับขายเมืองนอกเอามาใส่กันเอามาทดลองใช้กันนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยสำหรับคนที่เพิ่งมี
ใช่ฮะ
Apple Watch นะครับก็คงจะอยากได้ชุดแต่ง เหมือนซื้อรถมาก็อยากแต่งรถอะไรอย่างเงี้ย
ให้ดูนิดหนึ่งคุณอู๋เอาของคุณมา
ครับ
นี่คือ Apple Watch แบบสมบูรณ์ที่แบบว่าแบบ
ไม่ได้แต่งอะไรเลย
ไม่แต่งอะไรเลย
นี่คือรุ่น stainless steel นี่แหละนะครับแบบไม่ได้ใส่เลย
ส่วนอันเนี้ย คือของผม
นี่แบบมีชุดแต่งเหมือนกับ
คุณจะเริ่มเห็นว่าหน้าตามันเริ่มไม่เหมือน Apple Watch
แบบว่าซื้อรถมาแล้วก็ไปใส่ Aero Part อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ฮะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยคือใส่เคส
ครับ
เดี๋ยวที่อยู่ในมือคุณอู๋พอดี นี่คือเคสของ Spigen
มีขายแล้วเพราะว่าจริงๆคือต้องถือว่าประเทศไทยเนี่ยขาย Apple Watch ช้ากว่าประเทศที่ประเทศ launch เนี่ยตั้ง3เดือน
ซึ่งเขาก็ผลิตออกมาเรียบร้อยแล้วล่ะ
ใช่ครับตอนนี้ accessory เนี่ยเริ่มเยอะแล้วนะครับแล้วก็เริ่มหาซื้อได้ไม่ยากแล้วตัวนี้เนี่ยก็คือเป็นเคสจาก
ฮะ
Spigen ซึ่งเขาทำเคสมือถืออยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเคส
ฮะ
iPhone เคส Android อะไรหลากหลายรุ่นเนี่ยก็ทำอยู่แล้วพอ Apple Watch ออกก็เลยทำเคส Apple Watch บ้าง
เพื่อนผมเห็นครั้งแรก นี่เราถึงยุคที่นาฬิกาต้องมีเคสแล้วเหรอ
ต้องมีเคสนะครับแล้วก็มีเคสไม่พอต้องมีฟิล์มกันรอย
นะฮะในกล่องนี้นี่นะครับมีเคสหนึ่งตัวนะครับเป็นเคสเป็นซิลิโคนนะครับและฟิล์มกันรอย2อัน
ต้องแบบไปกันใหญ่ละ ครับ ครับ น่า
ไปให้ร้านที่เป็นร้านติดฟิล์มกันรอยเลยนะครับติดเองเลยนะครับ
ติดได้เลย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาใส่ Apple Watch ไปเนี่ยก็ไม่ต้องกลัวว่ามันจะไปกระแทกโดนอะไรให้มันเป็นรอย
ใช่นะครับ
นะตัวนี้ก็ถือว่าเป็น option ที่น่าสนใจสำหรับคนที่ใช้ Apple Watch แล้วก็ราคาไม่แพงด้วย
ใช่ราคาเริ่มต้นนะครับที่590 บาทมีหลายแบบต้องบอกมีหลายแบบมากมีตั้งแต่แบบที่บางบางบางมากๆคือเหมือนไม่ใส่เลยแล้วแบบว่าอย่างนี้คือหนาขึ้นมาหน่อย
อ่า อ่า อ่า
และแบบเขาเรียกว่าทัฟ
แบบหนัก
แบบเหมือนผมว่าเปรียบเทียบเหมือนใส่ G-Shock อ่ะ
แบบสมบุกสมบัน
คือแบบเอาไปลุยได้เลยนะครับอันนั้นคือราคาเริ่มต้น590
ครับ
บาทตัวท็อปก็ประมาณ990 บาท
อ่า
แล้วก็ข้อดีฮะมันทำให้คุณสามารถเปลี่ยนนาฬิกา Apple Watch ของคุณให้กลายเป็น Edition ได้เพราะใส่สีทองไง
น่า ใช่แล้วก็มีหลายสีให้เลือกด้วยนะ
<laughs> ใช่นะครับ
ครับตัวนี้ก็ถือว่าหาซื้อได้ไม่ยากแล้วตอนนี้เริ่มมีขายทั่วไปในเมืองไทย
แล้วถ้าเกิดว่าใครไม่รู้ว่าซื้อที่ไหน Spigen Thailand Spigen Thailand เนี่ยตอนนี้มีเว็บไซต์สั่งซื้อออนไลน์ได้นะครับคือสั่งซื้อออนไลน์ได้ดูแบบด้วยว่าชอบแบบไหนอะไรยังไงจะเอาเคสแบบไหนมีขายหมด
ครับ ครับ
นะก็ไปซื้อที่นู่นว่ากันไป
มาอีกตัวหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ใช้
ถ้าใคร
Apple Watch มาเนี่ยก็คือว่าจะเวลาซื้อเนี่ยจะมีรุ่นสปอร์ตรุ่นอะไรเนี่ย
ใช่
ก็จะมีสายติดมาใช่ไหมครับอันนี้เป็นสาย sport band ก็คือสายยางสีดำนะครับหลายหลายคนก็บอกว่าเอ้ยซื้อแต่สายได้หรือเปล่าเพื่อเอามาเปลี่ยนทีหลัง
อืม ใช่ ได้ เพราะว่าใครจำได้ตอนที่ผมกับคุณอู๋รีวิวครั้งแรกเนี่ยสายผมไม่ใช่สีดำ
เป็นสีฟ้า
สายผมมันสีฟ้าแต่ผมอะ แบบว่าเอ้ยสีฟ้ามันเริ่มเก่าแล้วขอเปลี่ยนได้ไหม
หรือ ว่าบางทีแบบเราแต่งตัวมันก็จะใส่สีฟ้าจะใส่สีอะไรนะมันมีสีชมพูขายสีเขียวอย่างเงี้ยมันอาจจะแบบไม่ได้เหมาะกับการแต่งตัวทุกรูปแบบใช่ไหมครับ
อืม ใช่ ใช่ครับ
ขายสายเนี่ยมีขายเป็นของ Apple เองเลยนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยก็หาซื้อในเมืองไทยได้แล้วเหมือนกัน
เนี่ย คุณก็แกะมาอย่างเงี้ย
ไม่ว่าจะเป็นสายแบบไหนนี่คือสายแบบยาง
อืม
วิธีถอดนี่คือง่ายมากแค่กดด้านหลังเลยแล้วสไลด์ออกมาเลย
ใช่ฮะ
นะครับ
ก็เสียไปเหมือนเดิมปึ๊ก
โดยที่สายทุกรุ่นของ Apple ที่ Apple ขายเองเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะสไลด์แล้วก็เปลี่ยนเองได้ที่บ้านเลยง่ายๆไม่ต้องไปร้านนาฬิกานะครับเรามีหน้าที่แค่ซื้อสายที่เราอยากได้นะครับอย่างเงี้ยตรงนี้คือสาย
ฮะ
sport band สีดำรุ่นที่ใช้อยู่
ใช่ครับ
นะครับก็ซื้อมาแล้วก็ถอดเปลี่ยนเองเลยที่บ้าน
ทำเป็นเองเลยฮะแต่ต้องบอก
แต่ว่าต้องใช้กับของเขานะ
ใช่
มันถึงจะแบบเป็นสล็อตเดียวกัน
คือย้ำนิดนึงนะฮะสายคือสายของ Apple Watch เนี่ยมันมีสลัก นะฮะคือไม่ใช่แบบเอาสายอะไรมาเสียบก็ได้มัน
ไม่ใช่ไปร้านตู้นาฬิกาแล้วก็แบบว่าอยากได้สายเหล็กอันนี้ไม่มีนะฮะอย่างนั้น
ไม่ได้นะครับคือมันมีเฉพาะแต่ว่าเราจะเริ่มเห็น accessory มากขึ้นเรื่อยๆอย่างผมสั่งมาผมที่สั่งยังไม่มาถึงเมืองไทยแต่ว่าเขาเป็นเหมือนสลัก
ครับ
ให้มาใส่ลงพอดีปึ๊กแล้วคุณเอาสายไปเสียบไปได้
มันจะเป็น
คือเหมือนเป็นอะแดปเตอร์
แปลงเป็นนาฬิกาแปลงเป็นแบบว่ารูปแบบการเปลี่ยนสายของนาฬิกาปกติทั่วไปได้
ใช่ครับก็ถ้าเกิดว่าใครที่ชื่นชอบแล้วบอกว่าเอาละเราจะได้
นะครับ
Apple Watch อยากแต่งอยากเก๋อยากไม่เหมือนใครทำได้ไหมคุณกูครับใส่ข้างล่างสีดำข้างบนสีฟ้า
ตามสบาย
ไม่ มีใครว่าครับคุณทำเลยครับคุณ
อยากจะทำอะไรทำได้เลยเอาที่สบายใจเลย
<laughs> ทำเต็มที่ เอาที่สบายใจนะครับ
นะครับเพราะฉะนั้นตัวสาย Apple Watch เนี่ยรู้กันครับว่าเปลี่ยนได้เพราะฉะนั้นหลายๆคนเนี่ยก็จะเลือก option ตัว Apple Watch Sport รุ่นถูกสุดไว้ก่อน
อืม
แล้วก็ค่อยไปซื้อสายเหล็กเพราะฉะนั้นเอาสายแพงมาใช้กับเรือนถูกก็ได้เอาสายถูกไปใช้กับเรือนแพงก็ได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นก็มีให้เลือกเล่นเยอะแยะเลยเหมือนกับเราซื้อรถมาแต่งนี่แหละหรือว่าเราแต่งอะไรเนี่ยแต่งเคสมือถือทั่วๆไปเลยนะครับตอนนี้เริ่มมี
อืม อ่ะฮะ อืม
option ออกมาให้เลือกเยอะแยะมากมายก็ใครที่สนใจ Apple Watch ก็ลองดู accessory ต่างๆที่ออกมาตามด้วย
ใช่ครับผม
นี่ ครับผมนี่คือ DigiLife Gadget นะครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่เดียวครับช่วงหน้ามาโหลดแอปพร้อมกันในช่วง AppFocus ครับ กลับเข้าสู่รายการ DigiLife ครับ ช่วงนี้คุณผู้ชมหยิบเอาสมาร์ทโฟนหรือว่าแท็บเล็ตที่มีอยู่นะครับ รออยู่ที่หน้าจอเลย เดี๋ยวเราแนะนำแอปและกดดาวน์โหลดไปพร้อมกัน นี่คือช่วง App Focus
แอปโฟกัส
สนับสนุนโดยฟิล์มและกระจกนิรภัยถนอมสายตาโฟกัส
แอปแรกนะครับมาทางฝั่ง Windows Phone นะครับต้องบอกว่าคนใช้ Windows Phone เนี่ยหลายคนเคยถามพวกเราบอกว่าเห็นแอปของ iOS ของ Android เนี่ยเขามีพวกแอปแต่งรูปใส่ติ๊กเกอร์อะไรอย่างนี้ได้อะไรเงี้ยแล้ว
ฮะ
Windows Phone มีเปล่าคือแบบว่าน้อยเนื้อต่ำใจ
ฮะ อ่า
<laughs> มีครับจริงๆต้องบอกว่ามีนะฮะแล้วก็แบบว่ามันก็ไม่ได้บอกว่าไม่ได้แย่ไปกว่ากันนะครับแอปนี้คือว่า She Overlay Cute นะฮะ She Overlay Cute นะครับคอนเซ็ปต์ของแอปเหมือนกับแอปแต่งรูปต่างๆที่เราคุ้นเคยใน iOS กับ Android ครับคือเราดึงรูปขึ้นมาใช่ไหมครับแล้วสามารถที่จะ crop รูปก็ได้นะครับขยายรูปก็ได้แล้วก็ว่ากันไปจากนั้นนะฮะคุณสามารถที่จะเอาสติ๊กเกอร์ต่างๆนะครับไป overlay คือจริงๆคือชื่อแอปก็บอกว่า overlay ก็คือการที่คุณใส่พวกแบบว่าสติ๊กเกอร์คำพูดใส่แบบว่าเป็นลายลูกไม้ลูกปัดอะไรใส่เข้าไปนะครับแล้วเสร็จแล้วคุณชอบคุณก็เซฟเก็บไว้ก็ได้นะครับตัวแอปฟังก์ชันไม่มีอะไรซับซ้อนมากครับต้องบอกว่าถือค่อนข้างจะง่ายนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครที่ชื่นชอบกับเรื่องของการแต่งรูปแล้วแบบว่าใช้
ฮะ อืม
Windows Phone อยู่อยากมีอะไรเก๋ๆเล่นบ้างอ่ะนี่หามาให้เลย She Overlay นะครับผมคิว
ครับ แอปต่อมานะครับเรียกว่า in trend นิดนึงนะครับเข้ากับกระแสของหนังน่ารักตอนนี้นะครับหลายๆคนพูดถึงหนัง
นะฮะ
Minions
ฮะ
ซึ่งก็น่ารักมากจริงๆนะครับไปดูแล้วก็เรียกว่าเอาใจแฟนๆ Minions มาตั้งแต่ภาคก่อนหน้านี้แล้ว
คือใครอินคือใครไม่อินก็บอกไม่อินไปเลยนะแต่ถ้าเกิดใครอินบอกอู้หนุกมาก
น่ารักมากนะครับน่ารักทุกฉากที่เขาออกมาเลยนะครับก็เรียกว่าตั้งแต่ภาคแรกที่ออกมาเป็น
นะฮะ
Despicable Me ก็มีเกมหนึ่งออกมานะครับชื่อเกม
อ่ะฮะ
Minion Rush
ครับ
ตอนนี้เนี่ยพอภาพยนตร์เรื่อง Minions เข้าอีกครั้งหนึ่งนะครับก็มีการอัปเดตเกมนี้แต่ว่าคอนเซปต์การเล่นทุกอย่างเนี่ยยังเหมือนเดิมนะครับก็เราเลยอยากเอามาแนะนำอีกครั้งหนึ่งสำหรับแฟนๆ Minions อาจจะลืมไปแล้วว่ามีเกมนี้นะครับก็คือชื่อเกม Minion Rush ก็ดาวน์โหลดมาเล่น
ไม่ต้องเข้าใจยากไม่เข้าใจยากเกมเนี่ยเหมือนคล้ายๆ Temple Run เหมือนทุกอย่างกันแหละวิ่งไปเรื่อยๆอ่ะ
ก็ คือวิ่งแล้วมันก็มี3เลนนะครับถ้าเกิดอยากจะเปลี่ยนเลนก็ให้คือเราจะวิ่งอยู่เลนไหนเปลี่ยนเลนก็ swipe ซ้าย
อ่ะ
swipe ขวาเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาเพื่อหลบอุปสรรคอาจจะมีการกระโดดข้ามสิ่งกีดขวางบ้างนะครับอาจจะมีการเรียกว่ามุดใต้สิ่งกีดขวางบ้างก็ต้องทำไปตามนั้น
อ่า ใช่ แต่ว่าในอัปเดตใหม่เนี่ยก็เอาเรื่องราวที่เกิดขึ้นในหนังมาใส่เข้าไป
ก็มี character ตัวใหม่ๆนะครับให้เล่นแล้วก็มีฉากใหม่ให้ได้เล่นด้วยก็เล่นไปเล่นมาก็ติดเหมือนกันเพราะว่าเขามี
นะครับ
mission ให้ทำจะต้องกระโดดกี่ครั้งจะต้องลอดใต้อันนี้กี่ครั้งหรือว่าจะต้องวิ่งไปได้ไกลเท่าไหร่จะต้องเก็บกล้วยได้เยอะแค่ไหนอะไรอย่างนี้น่ารักเล่นไปก็ติดไปเหมือนกัน
ฮะ ใช่ ก็ เล่นกันไป ใครชอบมินเนี่ยนก็ไปเล่นกันแล้วกันอ่ะเนี่ยมินเนี่ยนรัชนะครับ
แน่นอนครับ พลาดไม่ได้เลย
ครับ
นะครับนี่คือรายการ DigiLife ของวันนี้นะครับคุณผู้ชมสามารถติดตามพวกเราได้ผ่านทางโซเชียลมีเดียครับไม่ว่าจะเป็นทาง Twitter @digilifetv รวมถึงกดไลค์กันได้นะครับที่ facebook.com/digilifetv ครับ
ดูรายการย้อนหลังนะครับ youtube.com/digilifetv รวมถึงเว็บไซต์ครับ www.digilife.tv ครับ
ติดตามรายการ DigiLife ได้นะครับ ทุกคืนวันเสาร์เวลาเที่ยงคืนตรงทางช่อง Nation TV สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ